สวัสดีครับ ผมแผ่นดินครับ มาจากรายการคิดส์ คิด ทำที่สัญญาไว้ครับ ที่จะพาท่านผู้ชมทางบ้าน มาดูแบบงานวัดที่ผมบอกเอาไว้ครับ น่าจะสนุกเดี๋ยวไปสถานที่แรกกันเลยนะครับ เป็นแบบว่าสนามมวยเลยครับครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สอยดาวครับ ผมจะไปดูที่สอยดาวครับ เราจะได้อะไรกัน เดี๋ยวผมจะพาไปดูหมอลำซิ่งกันครับ มันรู้สึกแบบว่าหัวใจมันแบบนี้เลยแม่ มันดัง ดังมาก
ของแท้ของจริงต้องมีเดินใช้เดินมีเดินนั่งเดินค่ะ เรื่องท่าทางจังหวะกันอีกค่ะอ้าวข้างจังหวะนะ ข้างบ่
เรียบร้อยสักครู่ครับ
อัน มานี่ก็เลย
เราจะได้ชมคู่ชิงชนะเลิศหมวดเอฟทำหน้าที่แล้ววันนี้
มานี่มานี่ บอบอดึง ดึงมันมาปอตีดึงมันมานี่
ค่ะสว่าง
เป็นหยังคือใหญ่ตีนข่อย
เดี๋ยวสิ อ้วนจะพาไปกับอีคิวซัง
ฮะ
ได้ยินว่าไม่สบายพอมีคนชกนี่อาการดีขึ้นมาเลยนะครับคุณหมวด
ผู้สาวว่าลิ้นเป็นบ่ โอ้ยเยอะเบาหูมูแล้วนายแห้งอยู่ใด
อีคิวซังรวบรวมมาด้วยสอง
เด้นี่อยู่บ่อ่ะ
นี่ก็ปักโบครับสมัยก่อนโบละบาทสองบาท
เอาอีกรอบหนึ่ง เดินชายเด้อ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 
คนไม่มีก็โบละห้าสิบตังค์ ขอบคุณมากนะครับ อีคิวซังสิทธิ์สมหวังครับ
ก็ใหญ่ทุกทายหนีเนาะเอาเก็บแห้งไว้ซะก่อนเก็บแห้งไว้ซะก่อน
จะขึ้นมอบเลยไหม จะขึ้นมอบรางวัลเลยไหมเดี๋ยวไปบอกเขา
รับชมไว้ซะก่อนเนาะ
ไม่ขึ้น
ไอ้บนทุกคน
พี่ของเพชรน้ำงามจาก
ผู้ใดลูกก้อนมานี่ผู้ใดไปหนีพักสอไปบดหนีไพ่ได้ปีนี่
แดนเพชรเมืองงามสมัยนั้น ปัจจุบันก็เป็นเพชรน้ำงามสอมีอุดรนาพลคนขอนแก่น
โอ้ยมันมีลูกก้อนไหนแท้ แถวนี้เด็กหน่อยหลายได้ตรงคำนั่งกันตะวันเนี่ยอย่างว่าลูก
จังหวัดยโสธรครับ
อ้าวอดีตบ้านไอเอาแบนมาบวนมาฮวนเขาว่าคนบอกไอ้ก่อนรับเสียงทางทวนเสียงไปไปเขานำเสียงก่อนจะก่อนเอาน้องก่อนบ้านเอาหักบ้านไอตะละวันนำน้องนำตะขบวน
ศิลปินก็เยอะด้วยครับ จังหวัดยโสธร ศิลปินต่างๆส่วนใหญ่จะมาจากยโสธร
ดอก น้อ แล้วเวลา
เพชรน้ำงามสอมีอุดร
ก็แฟนแฟนหาคำเรนารุ่งที่มาฟังใจไม่เป็นสิ้น รักน้อยๆกว่าเลยความต้องการแต่ให้รักก็ได้นั้นก็เป็นเพียงคนที่
ลูกหลานพี่น้องบ้านราชเจริญ
เลือกฟังได้ที่แฟนๆช่วยติดตามความหวังของมีจะถึงที่
อ้าวหกพันบาทนะลูกนะหกพันบาทอย่ามัวโอเอ
แต่รับจะลง
อย่ามัวกินแรง
นอน มันพออยู่
ต้องออกอาวุธ
มันพลอย
ค่ะ
โลก
แล้วก็คู่ต่อไปขึ้นมารอได้เลยนะคะแล้วก็คู่ต่อไปจะมี
สำหรับตลกเพลง
พิธีกรในส่วนของ
ต้องแบบมวนค่ะแต่ช่วงนี้ก่อนที่หาหมองมวนลงไปวางก่อน
เรียนเชิญผู้ที่ให้การสนับสนุนพิธีกรบนเวทีก็คือป๋าอู้เมืองอุบลนะคะสำหรับคู่ต่อไป
กับพี่น้องคนนี้ไล่เป็นผลงานเพลงจากน้องหอค่ะ
เพชรพายุรวบรวมมาด้วย สี่พัน ได้รับทราบนะคะตอนนี้ชัยวัฒน์วางมาแล้วสี่พัน
อ่าขออนุญาตเป็นรถมหรสพหาซัมนี่ค่ะอาจารย์
พายุปอรัตนชายิมนะครับเจอกับชัยวัฒน์สโรมาลาขึ้นมานั่งรอครับ เชิญเลยครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลา ไม่แน่จะมีน็อกมีนับครับเราไม่รู้อนาคตครับเตรียมพร้อมไว้ก่อนครับ อ่าท่านนายกวรพจน์นายกหลวงชอบมุกไหนว่ากันไป นั่งอยู่เทิงเวทีมันนี่ก็ได้ดอกท่านนายก ก็ได้ค่าน้ำมันดอกเออ
เดี๋ยวนี้ใครรู้ตัวว่าน้องงานนี่ชูมือให้ดูหน่อยแล้ว
แต่พวกนี้ไปต่อกันที่บ้านปอน้อยนะครับ
เมิดยกเมิดยก เดี๋ยวจังว่ากันต่อหายกนะคะสำหรับคู่นี้คู่ต่อไปเป็นเพชรพายุ กับชัยวัฒน์เอารวบรวมมาด้วย สี่พัน สำหรับเพชรพายุ หลังจากนั้นก็จะเป็นคู่มวยชิงแชมป์
แม่ไปได้ยัง
ระหว่างทีมงานอีคิวซังกับรับทราบนะคะ แล้วก็ต่อที่ลุงเพชรกับงานวัดนะคะ
นี่คือโรงหนังครับ มีฉายหนังด้วยครับ สวัสดีครับ ผมอยู่ที่ปาโป่งงานวัดครับ จะไปลองดูว่าผมยิงได้กี่ลูก ให้กี่บาทแม่ ทั้งหมดเลยใช่ไหม แม่ตา ตามพี่เลยครับ สรุปว่าผมปาไม่โดนสักลูกเลยครับ มีแต่พี่เขาปาโดนครับ ครับ สวัสดีครับผม
จะหวัดดีเลยนักหนาวะทำไม ตายแล้วแม่พูดว่าไปด้วย
ผมเหลือตังค์แปดสิบบาท ผมว่าผมไปซื้อของเล่นดีกว่าครับ พอแล้วพอแล้ว
สามสิบบาท
อันไหนครับเดี๋ยวเลยครับ
นี่นั่นน่ะ เอานี่ยัง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ฉากว่ะ อาจารย์ให้ยิงเลยยิงเลย ขวัญแม่ นี่เด็
นะ
ของเงินเมียมาซื้อบ่ ตัวนี้พอดี เชื่อกู ตรงระดับเทพ เนี่ยของไอ้พุ่งก็ถือไป ก็มันไม่ไง ตัวนี้พอดี
อันนี้
นี่ ไอ้พี่ตอนที่แรกมันเสืออากาศหรอ ตัวนี้ให้ไหลของงานเลยนี่นี่ นี่ให้ไหลของงานเลย
อันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้สองห้าเก้าครับจะเป็นเลเซอร์เป็นกล้องส่องด้วย ถ้า
กี่บาท
สองร้อยห้าสิบเก้าบาทถ้าจะเป็นรุ่นนี้ร้อยเก้าเก้า
สองร้อยห้า
เอาเลยตัวนี้ให้ไหลของงานเลย
ตัวนี้จะเป็นร้อยเก้าเก้าครับจะไม่มีเลเซอร์ตัวนี้
ถึงน้ำอ่ะ พี่นนท์เดี๋ยวพาไปข้างหลัง
มีสองรุ่นเอาตัวไหนเลือกเลย
ค่าตัง
ตัวนี้ร้อยเก้าเก้าอันนี้สองห้าเก้าจะมีกล้องสองมีเลเซอร์ตัวนี้
จะพาไปหาไอ้นักร้องชื่อเสีย
อันไหน
เนี่ยแล้วถือเลยถ่ายรูปเท่ดี
ประกอบยังไง แล้วก็พับ ยิงให้เลย
นี่ดังแล้ว